ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าการตามหาปากกาสุดป่วนนั่นเอง ถ้าทุกคนบอกแล้วก็ไปเล่นกันเลยจ้า ไปกันเลยอู้ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาตามหาปากกากันอีกแล้วนะ มาสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ให้เอมมี่เนี่ย กดด้วยนะ เพราะว่าเอมมี่ยังเหงามาก ช่วยกดกันด้วยนะ เอาล่ะ เราจะต้องตามหาปากกาตรงไหนอีกล่ะ อยู่ตรงไหนกันนะเจ้าปากกา เอ้ยเดี๋ยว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 นั่นมัน เฮ้ย ปากกาใบไม้ใบไม้ปากกา เอาล่ะ งั้นเราก็ขึ้นไปกันเลยดีกว่า อย่ารีรอไปเลย โอเค เฮ้ย แต่ว่าผืนป่านี่มันแบบอัปเดตใหม่อ่ะ ดูดิ เนี่ย ปกติมันจะมีต้นไม้อย่างเดียวเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง ให้เราปีนเถาวัลย์อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ย เดี๋ยว เราจะต้องเอาปากกาสีเขียวนี่นะเอ้ย ลืมไปเลยอ่ะ มา งั้นเราลืม ไม่สิ งั้นเราก็ปีนกลับกันเลยดีกว่าเนอะ นี่ เรามาถึงแล้ว แล้วก็ต้องกระโดดไปเรื่อยๆเลย มา เรากดวิ่งกันเลย ชึบ นี่ นี่เป็นไง ยอด ชึบอะชึบ นี่อะชึบ ชึบ ชูแอป แล้วก็อันสุดท้าย ชูแอป โอเค ได้มาแล้วนี่ไง ปากกา ใบไม้ ปากกาใบไม้ ดูสิทุกคนเอมมี่ได้มาแล้วเอ้เอาล่ะ เราจะไปตรงไหนอีกต่อล่ะ เราจะไปตรงไหนต่อดี ตรงไหนดีล่ะ มันคือตรงไหนที่มีปากกาเยอะๆหรอทุกคน บอกเอมมี่ด้วยนะ เพราะว่าเอมมี่อ่ะอยากรู้อ่ะอยากได้ปากกา เฮ้ย เราเก็บไปกี่อันแล้วล่ะเนี่ย ยังไม่ถึง100หรอกมั้ง มา งั้นเราลองสำรวจข้างหลังดูกว่า เฮ้ย นี่ไง นี่ เป็นไปได้เลยนี่ โอ้ เราเจอปากกาสีม่วง ใช่ปากกาสีม่วงไหมเนี่ย ไม่น่าใช่ปากกาสีม่วง อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก เอาล่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะ นี่มาได้แล้ว เอ้ย แต่ว่า มันสุดเพียงเท่านี้แล้วอะเอ้ย มันมีก้อนเนยอยู่ตรงนู้นอะหรือว่าจะเป็นปากกาเนย ไม่น่าใช่นะนั้นอะ เอาล่ะ เราต้องขึ้นไปแล้ว เอาขึ้นไม่ได้ โอเค ขึ้นได้แล้ว มา ทางนั้นใช่ไหม ทางนั้นก็ทางนั้น มา โดด นี่ นี่ไงก้อนเนย เอ้ย มันไม่ใช่ก้อนเนย มันเป็นทาง โอ้ เราเจอปากกาอ้าวทำไมเก็บไปได้อะหรือว่าเอมมี่เก็บไปแล้วไอ้โอ้ยน่าเสียดายจัง เฮ้ย หรือว่าเอมมี่จะเก็บไปแล้วนะ น่าจะเก็บไปแล้วอะตรงนี้ทางอะไรอะไม่รู้ว่าทางอะไร เดี๋ยวเดินไปก่อนดีกว่าเอ้ยจะปากกา เฮ้ย แต่ว่าเอมมี่อ่ะคงต้องสำรวจบริเวณป่าไผ่ไปก่อนแล้วแหละ เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่ แล้วก็ตรงไหนอีกล่ะ เอ๊ะตรงหลุมศพเราก็เจอซอมบี้ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเธอไปไหนอะ โอเค เพื่อนเธอไปไหน เราไปด้วย เพื่อนจะปีนตรงนี้เหรอ โอเค ปีนก็ปีน ชึบ นี่โดดอย่างเฟี้ยวฟ้าว เอ๊ะได้แล้วอ๋อแล้วไงต่ออ่ะ มันไม่มีปากกาแล้วนี่นา เอ๊ะทำไงดีอ่ะ เพื่อน เพื่อนช่วยแนะนำให้เราทีสิ เอ้ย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 เดี๋ยว เพื่อน เพื่อนไปไหน เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ มันมีปากกาอยู่อ่ะ แล้วเราจะขึ้นไปเอาได้ไงอ่ะ หรือว่าเราจะต้องไปที่ก้อนหินแล้วก็เดินให้มันถูกทาง เพื่อจะไปเอาปากกา โอเค รู้แล้ว เราจะต้องไปที่โขดหินอันนั้นต่อใช่ไหมโอเค เข้าใจแล้ว ชึบอะชึบไอ้โดดไปโดดไป เอ้ยเมื่อกี้เกือบตกแน่ โอเค ไปเลย โอเค ก็นินจาไม่มาแล้ว โอเค เพื่อนก็ไปด้วยอ่ะ มา ไปกันเลย เออปากกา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  เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้วอ่ะ อุ้ย ทำไงอ่ะ เมื่อกี้มันถึงพื้นแล้วนี่นา เมื่อกี้มีเห็นแผ่นใสๆอ่ะ ที่มันยืนได้อ่ะ อุ้ย น่าเสียดายจังเฮ้ย อะไรนั่นน่ะ อะไรอยู่ตรงนั้น อ๋อ มันคือแท่นที่ปล่องไฟที่เอมี่อ่ะเคยกระโดดไม่ผ่าน เอาล่ะ งั้นเรามากระโดดอันนี้ดีกว่า เอ้ย ตก ตกอีกแล้ว ไอ้ทำไงดีอะเนี่ย เฮ้ย ตก เอ้ย โอเค มา ขึ้นมาแล้ว เอาใหม่ชึบ ชึบ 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 โอเค ตรงนี้ห้ามตกเด็ดขาดอะชึบ เอ้า ตกอีกแล้วไอ้ทำไงดีเฮ้ย โถเอ้ย ตกอีกแล้ว เอ้ยทำไมขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ่ะ โถเอ้ย เราต้องขึ้นบันไดเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เริ่มเวียนหัวแล้วนะเนี่ย ขึ้นไปขึ้นมา เอาล่ะ เอาใหม่ คราวนี้เอมมี่อ่ะจะไม่มีวันพลาดอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เกือบตกแน่ ชึบ ชึบ โอเค ได้แล้ว เอาล่ะ นี่ก็ผ่านมา5นาที10แล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันไหม ว่ะ นี่เราจะต้องตกจมน้ำด้วยเหรอ ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว งั้นเราก็ไปตรงอื่นกันต่อดีกว่าเนอะ ตรงภูเขา ภูเขามันมีอะไรอีกอะแล้วก็น่าจะสำรวจไปหมดแล้วนะ หรือว่ายังไม่หมด นี่ ตรงทะเลทราย มันคือด่านโอชาของเอมี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ย ตรงไหนอีกล่ะ เอ๊ะหาไม่เจอ เอ้ย ตรงนี้ มีไหม มีไหมเอ่ย เอ้ย เดี๋ยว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 เอ้ย นี่ อะไร over เขียนว่า over ใช่ไหมเนี่ย โอเค น่าจะ over โอเค ปากกาลื่นล้ม โอเค แล้วก็ตรงนี้มีอีกไหมเอ่ยเอ้ย ปากกา ใส่หน้ากาก อุ้ยเท่ไปเลยอะดูดิแล้วก็น่ารักปุกปุยด้วยตรงนี้ ไม่มีโอเคโอเคแล้วก็ห้องต่อไป นี่เป็นบ้านสิไม่ใช่ห้องเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันแฮกเกอร์หรือเปล่าโอเคไม่ใช่แฮกเกอร์ marker อะไรสักอย่างนั่นแหละมางั้นเราไปตามหาตรงอื่นกันต่อดีกว่าบ้านอันนี้ไม่มีโอเค อันนี้ก็ไม่มีแฮะอุ้ยกระจกแตกแล้วแล้วก็สาหร่ายเข้าบ้านด้วยโอเคแล้วก็ล้านบ้านสิไม่ใช่ล้านบ้านหลังสุดท้ายมีไหมเอ่ยเอ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย baby marker นี่เองดูดิน่ารักอะแต่ว่าตัวเล็กนะเนี่ยโอเคแง่ล่ะเพราะมันเป็น baby เอ้ย เจอปากกา red marker โอ้เจอแล้วในที่สุดเราก็เจอมา เราจะต้องทำการตามหาต่อไปเรื่อยๆหลอดไฟที่กดได้ไหมโอเคกดไม่ได้แล้วก็ไปตามหากันเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว หาดทรายอันนั้นเอมมี่จะต้องพิชิตมันให้ได้ หาดทรายเจ้าหาดทราย นายจงหยุดนายจงหยุดขึ้นนายจงหยุดเครื่องนั้นสักที เอาล่ะอ่ะมีใครผ่านไปได้ไหมเนี่ยหากใครผ่านไปได้แล้วก็คือสุดยอดเลยนะเนี่ยเอมมี่ไม่เคยผ่านได้เลยโอเคอ่ะ ฮะ ไม่ได้หยุดเลยอ่ะโอ้ยถ้าเมื่อกี้เราไม่หยุดแล้วก็เราคงไปได้แล้วเอ้ยเดี๋ยว เรามองแบบนี้ได้นี่นา ผลักตกลงมาจนได้เฮ้ยเอาล่ะ ชึบไปแต่ว่าเอมมี่อ่ะจะต้องพิชิตภูเขาลูกนี้ให้ได้ก่อนเอาล่ะเอมมี่เปลี่ยนใจแล้วเราจะมาพิชิตภูเขาลูกนี้ให้ได้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะเพราะว่าเอมมี่อ่ะใกล้ได้แล้วนี่มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยนี่แต่ว่าก็ตกเป็นร้อยๆนะเอ้ยตกเป็นร้อยๆรอบ เอาล่ะนี่อะไรสักอย่างปากกาอะไรนะปากกาอะไรไม่รู้โอเคเอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละบายจ้าบ๊ายบาย